สวัสดีจ้า วันนี้มีคนถามหาน้องผงวุ้นกับน้องขวัญเขานะคะ พามาชม นี่คือสองแม่ลูกบรามันนะคะ คอกพี่อิ๋ว ตัวนี้น้องขวัญข้าว ตอนนี้กำลังตั้งครรภ์วีโก้สองล้านของโชคนริศฟาร์มจ้ะ ส่วนนี้แม่ผงวุ้น ตั้งครรภ์เจ้าออกฟอร์ด แม่ผงวุ้นห้าเดือนกว่าแล้ว ขวัญข้าวประมาณสองเดือนนี่แหละ นี่ งัวงามคูจ้าพี่น้อง ว่ามีอย่างหลายค่ะคลิปนี้ พอดี เอฟ ซี ขอเขามา พี่อิ๋วก็เลยจัดให้ตามคำขอ เบิ่งซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมือหลังมาถ่ายเบิ่งอีกจ้า ช่วงนี้พี่อิ๋วบ่ค่อยว่างปานใด ยากยากยากงานค่ะ ฮัลโหล นี่ ปานว่าแฝด บ๊ายบาย บ๊ายบาย